มาจบแล้วอนาคิล ข้าอยู่สูงกว่า
ข้าเกลียดท่าน
ตายซะนี่แน่
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
ถ้าอยากให้เรา take care ก็ได้โปรดแชร์ location มา เย้ยผู้ชมหนึ่งมุกไปก่อนละกันยามเสาร์วันนี้ อ่าผู้ชมครับผมวันนี้เราจะมารีวิวกันในส่วนของเออปืนนะครับผมที่บอกเลยว่าหลุดธีมแบบจัดๆก็คือ Evo เอ็กซ์ เอ็ม แปด ผู้พิทักษ์โชคชะตานั่นเองครับผมบอกเลยว่า <laughs> เท่จัด เย้ยตัวใหม่อีกแล้วเหรอ จี เอ็ม มาทีละคลิปมาทีละตัวได้ไหมเนี่ยเติมไม่ทันแล้วนะครับผมแต่เราเติมก่อนแล้วกันนะผมก็คือหนึ่งเพชรได้เลยใช่ไหมใช่ไหมฮะอ่าจัดเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยรับทีหลังแล้วกันของรางวัลรอบนี้บอกเลยโคตรคุ้มครับผมเต็มตู้ฮะบอกสีทั้งแดงสองอันเลยนะครับผมซึ่งเอ่อกระเป๋าก็โอเคผู้ชมฮะเห็นไหมกระเป๋าสวยอยู่นะครับผมมีบอร์ดด้วยนะครับผมแล้วก็มีหีบศพนะครับผมฮะแต่วันนี้นะครับผมผมอยากให้ดูนี่ก่อนเลยคือปกติแล้วเนี่ยผมปืนอ่ะมันจะเป็นธีมของสัตว์นะครับผมยกเว้น ไอ ยู เอ็ม พี นะครับผมที่ไม่ได้เป็นธีมของสัตว์นั่นเองนะครับผมฮะอ่าเห็นไหมแต่วันนี้พี่ท่านมาแบบนักรบการเดียนผู้พิทักษ์กันเลยทีเดียวนะผมพูดถึงนักรบผมบอกเลยวันนี้นะครับผมเราไม่หลุดธีมเราใส่ชุดนักรบมาเพื่อทำการเปิดกล่องนี้เลยเผื่อโชคดีแต่เราก็ต้องเหมาอยู่ดีเพราะว่าเราต้องเอาทุกอย่างนะผมเอาสองอย่างนี้ออกก่อนละกันคุณผู้ชมควบผมเหมาไหมคุณผู้ชม น่าไม่ได้นะครับผมใครออกเก้าเพชรวะคุณผู้ชม เห็นหลายคนออกเก้าเพชรกูไม่เคยออกเก้าเพชรได้เลยเนี่ยฮะมาคุณผู้ชมสุ่มต่อเย้ยอะไรตอนนี้ ได้บอร์ดมานะผมนะฮะก็สวยแหละบอร์ดผู้ชมแต่ผมขี่ม้าว่ะโทษทีมาต่ออ่าได้อันนี้เหรียญมานะผมต่อ ได้ skin ปืนมานะครับผมมาต่อนะครับผมได้อะไรหีบหรือเปล่าหีบไหม หีบนะครับผม my god แม่แต่ก็สวยนะผู้ชมอลังการดีนะครับผมมาวัดใจแล้วนะครับผมจะเหมาหรือเปล่านะครับผม นี่ดูนะครับผม เรียบร้อยฮะได้กระเป๋ามากระเป๋าระดับสีแดงเลยเหรอนี่ก็โอเคนะต่อมานะผมก็คือในส่วนของเออปืนนะครับผมเหมาเรียบร้อยฮะอ่ะและขั้นตอนที่เปลืองเงินที่สุดก็คือการอัปเกรดนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของการอัปเกรดกันเลยนะครับผมอัปเกรดไปเลยพวกเข้าถึงวิญญาณแห่งนักรบ Free Fire กำลังต้องการนักรบบาร์บี้คนนี้เฮ้ยฟ้าผ่าจัดต่อเลยละกัน เชื่อ มาแม่ โมเดลใหม่ อ่าขาดสองอันนะครับผมจัดเลยละกันนะครับผมซื้อเลยละกันมายี่สิบเพชร <coughs> โอเค เลื่อนขั้นเลยขั้นสุดท้ายนะครับผมกับท่าเรียบร้อยครับผมโมเดลใหม่แล้วก็เป็นท่าทางด้วยใช่ไหมฮะอ่าจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน เหลือ สามหมื่นสี่พัน กว่าเพชรนะครับผม my god คือทั้งหมดก็ประมาณ หมื่นสามพัน เพชรนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้เต็มเนาะเอานะครับผมพบกับผมเย้ยทางนี้หันกล้องผิดทางเอ็มน้องชายมุกนี้หาไปสิเอาละครับผมวันนี้อยู่กับเอ่ออัศวินบาเทอร์นะครับผมฮะมึงรู้จักอัศวินคิงอาเธอร์ป่ะน้องชายกูนี่แหละเอ็มผู้สืบทอดตำนานอัศวิน
โอ้
ซึ่งวันนี้เรามากับแม่มดเอ็มก็คือย่อมาจากเมอร์ลินนะผมตำนานคิงอาเธอร์มันต้องมีคู่กับแม่มดเมอร์ลินสิซึ่งวันนี้เอ็มมาเป็นแม่มดเมอร์ลินให้เรานะครับผมอะเรามากับแม่มดเมอร์ลินนั่นเองนะครับผม เอ แปด รอบนี้บอกเลยน้องชายเฮ้ยเอ็มของมึงสวยของกูอีกน้องชาย เฮ้ยเฮ้ยแลกกันเปล่า
<laughs>
แลกกันหรือเปล่าเฮ้ยทำไมของมึงสวยของกูอ่ะนี่คือ เอ เอ็ม แปด ของผมนะครับผมอะอาจจะดูไม่รู้เป็น เอ แปด นะผมก็คือเป็นปืนที่ remodel ใหม่เลยนะครับผมฮะอ่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวังนะผมจริงๆก็ในส่วนของ stat ก็โอเคแหละนะครับผมเพราะว่าบวก damage สองแล้วก็ขาดไม่ได้อัตรายิงหนึ่งแต่ว่าใช้กระสุนช้าขึ้นนะครับผมฮะเรามาดูสองเอฟเฟกต์กันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมฮะเอฟเฟกต์กูบอกเลยเอ็มน้องชายมึงจะทึ่งมากเลย
ไหนพี่
มึงรู้จักเทพเจ้าทอสายฟ้าหรือเปล่าน้องชาย
ยากพี่
เฮ้ยมันจะผ่าลงมากลางหัวมึงเว้ยถ้าเกิดกูยิงมึงดูนะครับผมฮะเอฟเฟกต์นะดูดูดูผู้ชม
โอ้
เห็นไหมฮะจะเป็นสายฟ้าสถิตลงมานะครับผมฮะไงรู้สึกถึงไฟฟ้าช็อตหรือเปล่าอลังการไหมอ่าซึ่งผมบอกเลยว่าตรงนี้ผมตัวผมชอบนะไอส่วนของเอฟเฟกต์ตอนยิงนะครับผมฮะดูผู้ชมดู มันสวยดีนะครับผมฮะอ่า เหมือนตัดสายฟ้าพันปักษาของซาสึเกะนะผู้ชมอ่าเหมือนไหมเหมือนไหม ดูเอฟเฟกต์ตอนแบบเออแถบตอนขึ้นตอนเราฆ่านะครับผมดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะผู้ชมลองดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะอ่าดูนะครับผม น่าผู้ชมมันขึ้นแค่เนี้ย ถ้าเกิดเป็นฉลามนี่คือสวยกว่าอีกนะครับผมหรือมังกรอลังการกว่าแต่นี้ขึ้นมาแค่สายฟ้าขึ้นมานิดเดียวเองนะครับผมอันนี้ผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยคุ้มราคาเท่าไหร่ผู้ชมดูน่าขึ้นแค่เนี้ยอ่าแต่ว่าตอนฆ่าคืออลังการนะผู้ชมส่วนตัวตรงนี้เราแอบผิดหวังนิดนึงนะครับผมฮะอ่า
ได้พี่
อาจจะไม่ค่อยคุ้มราคาเท่าไหร่เนาะต่อมาครับผมก็คือในส่วนของเมื่อเราฆ่าศัตรูนะครับผมอ่าเมื่อเราฆ่าศัตรูปุ๊บมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมดูฟ้าผ่าลงมาไม่เหลือแม้แต่ซากครับผมคุณผู้ชมดูนะฮะดูดูดู ดู ย้อยเห็นไหมคุณผู้ชม ผ่าลงมานะผมไม่เหลือซากเอาเหลืออยู่ดีกว่าถามว่าสวยไหมผมว่าก็โอเคอยู่นะครับผมมาตรงนี้เนาะแต่ว่าที่ผมผิดหวังที่สุดและขัดใจที่สุดก็คือในส่วนของท่าทางนะผมฮะ ท่าทางซึ่งเออตรงนี้แอบผิดหวังนิดนึงนะผมผู้ชมฮะ เอ็มดูน้องชายนี่คือท่าราคาพันกว่าเพชรนะเอ็มดู
โอ้โห
นี่ถ้าราคาพันกว่าเพชรไง
อ่ะฮะ
แต่มึงดูท่าราคาหมื่นสามพันเพชรที่แพงกว่าหลายเท่าเอ็มดูนี่ นี่แค่เนี้ย แค่ <coughs> เนี้ยโอ้โห
โอ้
แบบผู้ชมดูสเกลความอลังการนะผมดูท่ามังกรผู้ชมท่ามังกรคือแม่อันนี้ผมชอบสุดเลยท่ามังกรเนี่ยผู้ชมอันนี้คุ้มราคาจัดนะครับผมคุณดูท่านี้
เออ
คุณดูท่าเรียกสายฟ้า แล้วก็เรียกแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยคุณผู้ชมโอ้โหแม่แล้วคุณดูท่าราคาพันกว่าเพชรนะคุณผู้ชม นี่ไง อันนี้คือคุ้มราคาเลยโคตรท่านะครับผมแต่เสียดายจัดนะครับผมสำหรับใครที่สุ่มเอาท่าก็เอ่อดูผมตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับผมว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับผมค่อยๆเก็บค่อยๆเติมไปก็ได้แต่ว่าเท่ไหมมันก็เท่แหละแต่ว่ามันก็ยังไม่สุดนะครับผม ดาบผ่าตัดมิติเว้ยน้องชายดูแค่นี้ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill พิเศษกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะไป มาจบแล้วอันดับคือ ข้าอยู่สูงกว่า
ข้าเกลียดท่าน
ตายซะนี่แน่ อ่าผู้ชมครับผมสังเกตดูดิเมื่อกี้มีในส่วนของเออสายฟ้านะครับผมคงจะเดาได้เลยว่าทำอะไรได้ก็คือเมื่อไหร่ที่เรายิงนะครับผมฮะก็จะขึ้นเอฟเฟกต์สายฟ้าก็คือไฟฟ้าช็อตนั่นเองนะครับผมดูดิมันเริ่มบ้าแล้วผู้ชมฮะไอเอ็มมันเริ่มบ้าแล้วพันยาเต้นแล้วไม่ใช่นะครับผมจริงๆเลยก็คือมันจะเพิ่ม damage เพิ่มเติมเมื่อเราอยู่ที่สูงนะครับผมฮะอยู่สูงกว่าได้เปรียบ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมฮะหากเรายิงตัวปกติเท่าไหร่นะครับผมดูเอ็มอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวกูยิงไม่โดนอ่าสามสิบหกนะครับผมฮะเมื่อไหร่ที่เราอยู่ที่สูงขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็คือ damage ที่เพิ่มขึ้นก็คือ อ้าวผิดปืน <coughs> ยิงผิดปืนนี่นะครับผม สามสิบเจ็ดนะผมเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหน่วยเองหรือวะเฮ้ย เออเหมือน เอ็ม พี นะผมเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหน่วยเองนะถ้าเกิดเราสูงขึ้นอาจจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมเรามาลอง สูงขึ้นมานิดนึงนะครับผมมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา อ่าเอ็มไม่เห็นน้องชายเดินหน้าอีกไม่ใช่ถอยหลังอีกถอยหลังอีกอ่าดูนะครับผมฮะ ดูนะครับผม สามจุดเจ็ด เท่ากันนะผมก็คือหรือว่าเรายังสูงไม่พอวะแต่อันดับแรกผมอยากรู้ว่าเบสความสูงของอันเนี้ยมันเท่าไหร่นะครับผมฮะถ้าเกิดกระโดดยิงสูงพอหรือยังนะครับผมมาลองดูนะครับผมฮะ อ่ะกระโดดยิงก็คือยังสูงไม่พอนะครับผมฮะเราไปหาที่ที่มันสูงกว่านี้นิดนึงแล้วกันนะครับผมอ่ะเราลองบนถังดูนะครับผมฮะอ่าหากเราอยู่บนถังนะครับผมความสูงพอหรือยังนะครับผมฮะมาน้องชายอยู่นี่
อะไรพันใหญ่
อ่าโอเคดูนะครับผมฮะถังอ้าวกูยิงผิดปืนอีกแล้วผิดปืนไปโทษทีอ่ะ ก็ยังไม่สูงไม่พอนะครับผมฮะมันต้องสูงเท่าไหร่ละลองคอนเทนเนอร์นะครับผมฮะผู้ชม ต้องเป็นคอนเทนเนอร์หรือเปล่าอ่าคอนเทนเนอร์นะครับผมได้แล้ว ระดับประมาณเมตรเมตรกว่าๆเนาะประมาณเมตรหนึ่งเนาะอ่าประมาณตรงนี้นะครับผม อ่าได้แล้วนะครับผมฮะ ลองขึ้นอีกนะครับผมอ่าสามเจ็ดเท่าเดิมนะครับผมลองสูงขึ้นอีกสูงอีกสูงขึ้นอีกนะครับผม damage จะทำงานอยู่นะครับผมโอเคสามเจ็ดนะครับผมฮะ ปุ๊บอ่าคุณผู้ชมครับผมต่อให้เราสูงแค่ไหนก็คือมันจะเพิ่มแค่หนึ่งหน่วยเท่านั้นเองนะครับผมว่าไม่ใช่ว่าเราจะอยู่สูงเท่าไหร่ก็มันจะยิ่งเพิ่มก็คือ มันเพิ่มแค่หนึ่งหน่วยก็ต่อให้เราจะอยู่สูงแค่ไหนก็ตามนะครับผมหากถามว่าปืนนี้ใช้ในสถานการณ์ไหนก็แบบกรณีที่แบบว่าเราอยู่ high ground นะครับผมเช่นบนบ้านฟงบ้านฟาร์มบ้านองค์บ้านแอลถ้าเราอยู่สูงกว่านะครับผมเราก็จะสามารถยิงตอบโต้ได้นะเห็นไหมฮะจะเพิ่ม damage ขึ้นมาหนึ่งนะครับผมแต่ก็ยังมีค่าแหละผู้ชมเพิ่มมาหนึ่งเหมือน เอ็ม พี สี่สิบ ที่เอ่อยิงข้างหลังก็ เพิ่ม damage ก็มันจะเพิ่มมาหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับผมฮะอ่า เราลองความสูงระดับรั้วนะครับผมอะระดับรั้วก็ยังไม่ได้นะครับผมงั้นแปลว่าเอ่อความสูงก็คือระดับที่เรากระโดดไม่ถึงนะครับผมฮะผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคุณผู้ชม อ่าอ่าลองจากเนินไหมคุณผู้ชม ลองจากมุมเนินที่สูงก็น่าจะได้เลยคุณผู้ชมฮะอ่าเดี๋ยวเอ็มอยู่ข้างล่างนะพี่จะยิงจากมุมสูงเลยจากบนเนินเลยผมว่าได้อยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ high ground นะครับผมฮะใช่ไหมอ่าลองดูลูกชายออกมานะคุณผู้ชมดูปุ๊บอ่าได้นะครับผมแต่ว่าเห็นเห็น damage อาจจะน้อยนึงเพราะว่าอยู่ที่ระยะด้วยนะผมก็คือระยะมันไกลเนาะอ่าโอเคครับผมแต่ว่าใน high ground เนี่ยสามารถใช้ได้แต่ว่าโอเคแหละคุณผู้ชมใช้ในการตรงการต่ออะไรพวกนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเสี่ยวคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับผมส่วนตัวแล้วเอ่อผมผิดหวังในส่วนของเอ่อท่ามากก็คือท่าเอฟเฟกแค่นี้เองนะครับผมฮะเนี่ยแค่นี้นะครับผมหากลองเทียบกับท่าราคาไม่กี่พันนะครับผมไม่ยังเท่กว่าอีกนะครับผมฮะอ่าแต่ท่านั้นเป็นแค่ของแถมของเออปืนเท่านั้นเองแต่ว่าท่ามันแพงกว่าอัปเกรดปืนอีกนะครับผมฮะคุณผู้ชมแม่งเอ้ยแต่ว่าก็ได้แค่นี้เองนะครับผมอ่ะคุณผู้ชมคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็อัปเกรดได้นะครับผมส่วนตัวแล้วถ้าที่เอฟเฟกต์มันอาจจะไม่ damage แรงมากก็เข้าใจได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็น pay to win นะผมเพราะว่าทุกวันนี้ก็ pay to win เกินไปแล้วใช่ไหมสำหรับคลิปนี้นะผมบ๊ายบายจ้าไปแล้วฮะบ๊ายบาย